กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการ CT Castgaming กับรายการที่คนหน้าตากุนตีกันดูได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็อยู่กับเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ กับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เดิม ที่ เปิดแล้วคือตอนนี้ก็จะพามาดูส่วนของ shop shop ใช่ปะวะ อ๋อ นี่ free item น่าจะทำใหม่ ผมไม่ได้อยู่หรอก ทำไมไม่อยู่เหรอ ติดเกมอื่น <laughs> แต่ก็เข้ามาทำมินิเกมอะไรบ้างแหละ โอเค ก็ ต่อไปก็เป็น warp ก็น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่าง ไปสกายวอลดูสิ โอเค ทีมหนึ่งอะไรเนี่ย ก็เหมือนเดิม โอเค แล้วเขาใส่ของในนี้หรือยัง กล่องเปิดไม่ติด อะไร คือนี่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นแมปอื่นไปไหนนะ ก็แบบเดิมนี่แหละ แต่ว่าทำให้มันลอยฟ้าสูงขึ้นมา นะ ปึ๊บ ก็ ตรงกลางนี่ก็จะมีพวก ของดีให้มาเก็บกันนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปฆ่าคนอื่น ยึดตรงกลางฆ่าคนอื่นอะไรอย่างนี้ ต่อไปเราจะไปดูส่วนของเบสวอล โอเค ส่วนอันนี้คือส่วนของเบสวอลนะจ๊ะ ก็จะมี stone ให้ ขายของอะไรพวกนี้ด้วย ก็นี่ถ้าเกิดใครมาโดนทุบเตียงตรงนี้ก็ยังไม่ตายก็ที่บอกไปคราวที่แล้วนั่นแหละ ตรงนี้ก็จะมีเพชรให้ เอาไปฆ่าคนอื่นแล้วก็ทุบเตียงคนอื่นเขาให้พังเละ ไปเลย อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ เสร็จแล้วนี่หว่า เสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้วางกล่องตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาวาง โอเค ไปกับสเปา เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูรวบรวมแอดมินแล้วก็มาเล่นนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างตอนนี้ก็ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับคุณเนี่ย LOLARGY 123 ทักทายหน่อย สิ เขาก็ทักทายไปแล้วนะ โอเค ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก็เล่นกันได้เลย แอดมินใจดี อย่างที่บอกไป แอดมินใจดี ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนของผมเอง GVK คุ้ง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 แล้วก็นี่ด้วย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  ก็นี่ด้วย เหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิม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 ทุกอย่างเลย นะจ๊ะแอดมินใจดี ก็แต่ไม่ให้ OP นะจ๊ะโอเคก็บ๊ายบายครับอย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟกันด้วยขอฝากเซิร์ฟเวอร์นะที่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ บาย